สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้ที่ 1 ศาสนาศีลธรรม จริยธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ครับ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และหลักคำสอนของศาสนาต่างๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอริยสัจ 4 ครับ อริยสัจ 4 คืออะไร อริยสัจ 4 คือ ความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นะครับ แล้วเป็นความจริงในการแก้ปัญหาของชีวิต เพื่อให้พ้นจากความทุกข์มีทั้งหมด 4 ประการด้วยกัน ได้แก่ 1. ทุกข์ครับ คือความไม่สบายกายและไม่สบายใจหรือปัญหาที่เกิดขึ้น จนเราไม่สามารถทนกับสภาวะนั้นได้ นั่นคือทุกข์ครับ 2. สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธครับ คือความดับทุกข์คือการที่หมดทุกข์ไปแล้วนั่นเอง 4. มรรคคือหนทางนำไปสู่ความดับทุกข์หรือวิธีการแก้ปัญหาให้พ้นทุกข์นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราดูตัวแรกเลยคือทุกข์ครับ ทุกข์สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประการได้แก่ 1. ทุกข์ประจำหรือสภาวะทุกข์ได้แก่ การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอครับ ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงการเกิดการแก่ การเจ็บ การตายได้ เราจึงเรียกว่าทุกข์ประจำหรือสภาวะทุกข์ 2. ครับ ทุกข์จรหรือปกิณกทุกข์ได้แก่ความเสียใจ ความเศร้าโศกเพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักและไม่ปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้นะครับขออภัยไม่สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ ทุกข์จรหมายถึงว่าทุกข์ในชั่วครู่ชั่วขณะ ทุกข์ในชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ไม่ทุกข์ตลอดไป ไม่เหมือนกับทุกข์แรกที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ต่อมาครับ สมุทัยครับ สมุทัยหมายถึงเหตุแห่งทุกข์นั่นคือกิเลสตัณหานั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกามตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากมีบ้านอยากมีรถนะครับ อันนี้คือความอยากได้กามตัณหาภวตัณหาคือความอยากเป็นนะครับ เช่นอยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นนักร้องมีชื่อเสียง อยากเป็นดารามีชื่อเสียง วิภาวะตัณหาครับ คือความอยากที่จะไม่เป็น เช่นไม่อยากเป็นคนจน ไม่อยากเป็นคนไม่อยากเป็นเจ็บป่วยขออภัย ไม่อยากเจ็บป่วย ไม่อยากแก่นะครับ ก็คือวิภาวะตัณหา ต่อมานิโรธครับคือ หมดทุกข์แล้วนั่นเอง ภาวะที่ทุกข์หมดสิ้นแล้วนะครับ ทุกข์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุจากตัณหาก็คือ3ตัวที่ครูอาทิตย์แจ้งคือกามตัณหา วิภาวะตัณหานะครับแล้วก็ ภวะตัณหานั่นเองนะครับที่ครูอาทิตย์แจ้งไว้คือตัณหา3ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับคือถ้าเรากำจัดตัณหาได้หมดนะครับ ก็ทำไมครับก็จะหมด ทุกข์นั่นเอง ต่อมาครับคือมรรคครับมรรคมีองค์8ประการคือหนทางในการดับทุกข์มี8ประการนั่นเอง มาดูประการแรกครับความเห็นชอบหมายความว่าเห็นถูกต้อง รู้ผิดชอบชั่วดีนะครับเห็นสิ่งใดว่าชั่วแล้วเดินให้ถูกทาง 2. ความดำริชอบดำริคือการคิดครับคิดแต่สิ่งที่ดีงามไม่เบียดเบียนใครนั่นเอง 3. การเจรจาชอบคือพูดดีนั่นเองไม่พูดโกหกไม่พูดนินทาไม่พูดส่อเสียดไม่พูดปักปำคนอื่น 4. ครับการกระทำชอบเช่น ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดปดไม่ประพฤติผิดในกาม นี่คือการกระทำชอบครับผม 5. การเลี้ยงชีพชอบหมายถึงว่าการประกอบอาชีพสุจริตนั่นเอง นะครับหมายถึงว่าอาชีพสุจริตคืออาชีพที่ ทำแล้วไม่ผิดกฎหมายนั่นเองครับ 6. ความเพียรชอบครับ คือหมายถึงความเพียรพยายามสร้างแต่ความดีนั่นเองทำแต่ความดี 7. ความระลึกชอบ หมายถึงว่ามีสติสัมปชัญญะ ไม่หลงลืมนั่นเองครับ 8. ครับความตั้งใจชอบหมายความว่าการตั้งใจ ฝึกจิตฝึกสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน นะครับครบแล้วมรรคมีองค์8ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าครูจะเอาเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมาเปรียบเทียบเป็น ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ตัวอย่างในรูปคือ ทำไมครับนักเรียนคิดว่าเด็กคนนี้มีทุกข์อะไรเอ่ย เอามือกุมแก้มครับใช่แล้วครับทุกข์ของเด็กคนนี้คือ ปวดฟันครับ 2. สมุทัยสาเหตุของการปวดฟันคือฟันผุ 3. นิโรธ คือทาง วิธีดับ การดับทุกข์ของสิ่งนี้ก็คือหายปวดฟันนั่นเอง 4. ครับมรรคคือวิธีทำให้หายปวดฟันได้แก่ไปถอนฟันแล้วก็แปรงฟันทุกวันดูแลความสะอาดของฟันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดฟันผุอีกจะได้ไม่เกิดทุกข์อีก เรื่องต่อมานะครับคือเรื่องหลักกรรมนั่นเองนะครับที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะเรียนนะครับ ทีนี้มาดูความหมายคำว่ากรรมครับนักเรียน กรรมหมายถึงการกระทำทางกาย วาจาและใจที่ประกอบด้วยเจตนา คือความตั้งใจ หลักความเชื่อในเรื่องกรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่น คนเราจะทำดีหรือชั่วอยู่ที่การกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ แต่นะบางคนอาจจะบอกเอ้ยทำชั่วทำไมได้ดีล่ะ นักเรียนครับจะแจ้งนักเรียนมาอย่างนี้นะครับว่าการทำดีนะครับเหมือนการปลูกต้นไม้ครับกว่า จะออกดอกออกผลเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมเช่นเราปลูกต้นมะม่วงเนี่ย3 วันเรายังไม่ได้กินมะม่วงหรอกครับเราต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะครับก็เหมือนการกระทำดีเหมือนกันก็ต้องใช้ เวลาในการรอคอยผลของกรรมดีนะครับ แล้วว่าทำไมทำชั่วได้ผลไวจังนั่นแหละครับคือ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ ยั่วยุนะครับให้คนทำชั่วเพราะว่าการทำชั่วเนี่ยส่งผลดีเลยขออภัยครับส่งผลทันทีเลยไม่ใช่ผลดีนะครับขอโทษด้วยส่งผลทันทีเลย นะครับเช่น ไปขโมยตังค์นี่ได้ตังค์มาใช้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรรมดีก็คือต้องเก็บหอมรอมริบ กว่าจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อไปซื้อของที่อยากได้นะครับ ทีนี้เรามาดู mind mapping นะครับนักเรียน กรรมหมายถึงการกระทำครับ การกระทำก็จะแบ่งออกเป็น ทางกายนะครับ ทางกายก็เลยเรียกว่าพฤติกรรมนั่นเอง 2ครับทางวาจาก็คือทางการพูดจานั่นเอง 3ครับทางใจก็คือ ทางการคิดนั่นเองนะครับ แต่ทั้ง3กรรมนี้นะครับ จะยังไม่นั่นขออภัยจะยังไม่เป็นกรรมหรือการกระทำถ้าขาด เจตนาครับผม ต้องมีเจตนาหรือความตั้งใจนะครับ ทีนี้พอบวกเจตนากับความตั้งใจไปด้วยเนี่ย ก็จะเลยแบ่งออกเป็น กุศลกรรมครับคือกรรมการทำดีนะครับ แล้วก็ อกุศลกรรม ขออภัยอกุศลกรรมครับคือทำไม่ดีนั่นเอง แล้ว2ตัวนี้ครั้งที่นักเรียนทำดีและทำไม่ดีนะครับมันก็จะส่งผลมาเป็นตัวสุดท้ายครับนักเรียน คือ ผลกรรมนั่นเองคือผลที่เกิดจากการกระทำนั่นเองครับ พระพุทธศาสนาเราสอนไว้นะครับว่ากรรมเป็นต้นเหตุของความเป็นไปต่างๆในชีวิตบุคคลใดทำกรรมใดไว้ก็จะเป็นผู้ได้รับผลกรรมนั้นนะครับหมายความว่าเราปัจจุบันนี้เราทำดีอนาคตเราก็จะส่งผลดีกับเรานะครับแต่ถ้าปัจจุบันนี้เราทำไม่ดีหรือทำกรรมชั่ว สิ่งต่างๆที่เราทำในปัจจุบันนี้ก็จะส่งผลไม่ดีกับเราในอนาคตนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ อนาคตเราก็จะสำเร็จ ประสบความสำเร็จในการศึกษารับปริญญา แล้วก็ สามารถนำความรู้ความสามารถ เราไปประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดีนะครับ หาเลี้ยงชีพได้นะครับ เมื่อจบบทเรียนนี้นะครับ นักเรียนก็ทำใบงานที่ 9 ครับ หนังสือเรียนใน ใบงานที่ 9 นะครับ แล้วก็ ถ้านักเรียนคิดว่าครูทิศยังให้ข้อมูลไม่พอ หรือยังสงสัย ย้อนดูคลิปแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็นักเรียนก็สามารถไปอ่านในหนังสือเรียนวิชาพระพุทธศาสนา ของประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ หน้าที่ 37 ถึง 39 นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ